รำลึก ยี่สิบแปด ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ แน่นวัดทับกระดานไวพจน์ เขย่าเซียมซีได้เลขสามตัว เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาวันครบรอบจากการจากไป ครบ ยี่สิบแปด ปีของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ แม้ปีนี้ทางวัดทับกระดานตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี จะงดจัดงานตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยคงไว้เพียงการเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้กับพุ่มพวง ที่บริเวณหน้าที่ตั้งโกศบรรจุอัฐิของพุ่มพวง อยู่ตรงข้ามกับศาลาการประเรียนหลังใหญ่เท่านั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แม้จะไม่มีการจัดงานเช่นทุกปี แต่ยังมีแฟนเพลงและศิลปินเพลงลูกทุ่งแห่ไปร่วมแสดงความรำลึก กันอย่างคับคั่ง ซึ่งในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ มีสลักจิตดวงจันทร์ น้องสาวของพุ่มพวง ไวพจน์เพชรสุพรรณ ที่พุ่มพวงเคารพนับถือเป็นพ่อ เพราะเป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง คนแรกจนโด่งดัง รวมไปถึงเปาวลีพรพิมล นักร้องลูกทุ่งสาวคนดังมาร่วมงานด้วย หลังเสร็จพิธีทางศาสนา เหล่าศิลปินและแฟนเพลงได้พากันไปกราบไหว้ ขอพร จากพุ่มพวง ที่ศาลาริมสระน้ำ ซึ่งเป็นที่ตั้งของหุ่นที่หนึ่ง จุดนี้มีแฟนเพลงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน กันเข้าไปกราบไหว้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ นายอภิรักษ์ พันบุปผาอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเรียนจบสาขาจิตรกรรมวาดภาพ ที่เดินทางมาจากเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ได้นำภาพวาดสีน้ำมันเป็นรูปพุ่มพวง ขนาดเท่าตัวจริงที่ตนเองวาดไปมอบให้กับพุ่มพวงด้วย นอกจากนี้ที่บริเวณใต้ต้นไทรใหญ่ ซึ่งอยู่ติดกับศาลาริมสระน้ำ ได้จัดให้มีการแสดงมินิคอนเสิร์ต เพื่อไลฟ์สดให้แฟนเพลงทั้งประเทศได้ชม โดยไวพจน์เพชรสุพรรณได้นั่งแหล่ถึงพุ่มพวงอยู่บนรถ ขณะที่สลักจิตดวงจันทร์ ร้องเพลงนักร้องบ้านนอก และเปาวลีพรพิมล ร้องเพลง โลกของผึ้ง หลังการไลฟ์สดเสร็จสิ้นแฟนเพลง ได้ร้องขอให้ไวพจน์เพชรสุพรรณ เขย่าเซียมซี เป็นของขวัญให้กับแฟนเพลงซึ่งเปาวลีพรพิมล ได้ไปนำเอากระบอกใส่เซียมซีหน้าหุ่นที่หนึ่ง มาให้ไวพจน์ หยิบที่รถ ซึ่งไวพจน์หยิบออกมาได้เลขสามสี่แปด น้องสาวพุ่มพวงดวงจันทร์ขอโชคพี่สาวให้แฟนเพลงเขย่าเซียมซีได้เลขเด็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงาน ได้เดินทางไปที่บ้านของแม่ผึ้ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ที่บ้านเลขที่ สองหนึ่งหนึ่ง หมู่ สิบ ตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร แล้วได้ไปพบกับนางบุษกร จิตหาญ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี น้องสาวพุ่มพวงคนที่ห้า จากทั้งหมด สิบสอง คน และบรรดาน้องชายของพุ่มพวง ที่อาศัยอยู่บ้านที่จังหวัดกำแพงเพชร รวม สี่ คน คือนายอเนก จิตหาญ นายสิทธิชัยจิตหาญ นางบุษกรจิตหาญ และนายเกียรติศักดิ์จิตหาญ โดยพี่น้องทั้งหมด สี่ คน จะเป็นแกนนำหลักในการจัดงานครบรอบการเสียชีวิตของพุ่มพวงดวงจันทร์ในทุกๆปี หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้ขอเก็บภาพบรรยากาศภายในศาลหุ่นขี้ผึ้งของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการทำบุญครบรอบ ยี่สิบแปด ปี การเสียชีวิต และวันนี้ปรากฏว่ามีแฟนเพลงทยอยเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภกันจำนวนมาก ทางด้านนางบุษกรจิตหาญอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี น้องสาวพุ่มพวงคนที่ห้าได้พาไปชมบ้านจำลอง สมัยที่ครอบครัวของพุ่มพวงและแม่เล็กหรือมารดา ได้อาศัยอยู่ตอนสมัยยังไม่โด่งดังมากนัก ขณะที่พาขึ้นไปดูรูปเก่าภายในบ้าน ปรากฏว่ามีงูเขียว เลื้อยออกมาจากหลังรูปของพุ่มพวงดวงจันทร์ และเลื้อยหายไป ในผนังบ้านด้านหลัง ต่างพากันตกใจว่างูเขียวมาได้อย่างไร นางบุษกรเล่าเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างจัดงานให้ฟังว่า นอกจากรูปที่ถ่ายติดเท้า ปริศนาที่หุ่นหนึ่งแล้ว ก็ยังมีเรื่องรถเก๋งที่ตนเองขับมาที่ศาลแห่งนี้ ขณะที่ขับรถยนต์มาที่ศาลพี่ผึ้ง ปรากฏว่ารถเก๋งที่ตนเองขับมานั้นดับเอง อย่างน่าแปลกใจ ก่อนถึงศาลหลายรอบ ตนเองคิดว่าพี่ผึ้งอาจจะมาสื่ออะไรบางอย่าง โดยทะเบียนรถของตนคือป้ายทะเบียน กค ห้าเจ็ดสามศูนย์ กำแพงเพชร จากนั้นนางบุษกรได้ลองเสี่ยงเซียมซีขอเลขกับพี่ผึ้ง เพื่อให้แฟนเพลงนั้นมีโชคงวดนี้กัน ปรากฏว่าขณะที่ป้าต้อยเขย่าเซียมซี เสี่ยงทายนั้น เซียมซีได้ร่วงลงมาพร้อมกันถึงสามอันโดยมีหมายเลข หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า โดยแฟนเพลงที่มากราบไหว้พุ่มพวงดวงจันทร์ที่ศาลดังกล่าวก็เชื่อว่าพุ่มพวงดวงจันทร์มาให้โชคจริงๆ